อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ ทำเพื่อเธอ เพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม เขียนโดยสุธาธรรมชาติ เรื่อง กินเพื่ออยู่หรือกินเพื่อไป ทีวีเกือบทุกช่องมีรายการเกี่ยวกับการทำอาหาร ปรุงอาหารหรือประกอบอาหารให้อร่อย บางช่องมีตั้งหลายรายการ ยังมีการโฆษณาภัตตาคาร ห้องอาหารต่างๆ ทั้งในวิทยุ ทีวี หนังสือพิมพ์ และป้ายสองข้างถนน ค่ำคืนดึกดื่นมีคนนั่งรับประทานอาหารกันตามภัตตาคารโรงร้านอาหารทั่วไป บางร้านเปิดขายอาหารตลอดทั้งคืน มีลูกค้าทั้งที่เป็นขาประจำและไม่ประจำ แวะเวียนไปกินกัน อาหารบางอย่างที่สั่งมารับประทานราคาจานละเป็นร้อยเป็นพัน หรือเป็นหมื่นก็มี ไม่ได้หมายความว่าอาหารราคาแพงกินแล้วอิ่มนานหรือมีคุณค่าอาหารสูงกว่าข้าวราดแกง หรือน้ำพริกปลาทูที่บ้านแต่อย่างใด ผลไม้ราคาแพงจากต่างประเทศไม่ได้มีคุณค่าอาหารสูงกว่าผักผลไม้ราคาถูกที่ชาวบ้านปลูกกินปลูกขายกันในบ้านเรา กล้วยน้ำว้าราคาถูกทั้งมีคุณค่าอาหารให้ประโยชน์มากกว่ากล้วยอย่างอื่น หรือผลไม้อย่างอื่นที่มีราคาแพงหลายชนิด ผลไม้ราคาถูกผักพื้นบ้านหลายชนิดปลอดภัยและมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าผักผลไม้จากเมืองนอก อาหารไทยๆที่ทำกินกันเองในครัวเรือน หรือมีขายในตรอกซอยใกล้บ้าน อาจมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าอาหารในภัตตาคารหรือห้องอาหารหรูหรา ภัตตาคารหรือร้านอาหารที่ต้องขับรถหรือเดินทางออกจากบ้าน ออกจากที่ทำงานไปหลายกิโลเพื่อไปกินตามค่านิยม หรือกินเพราะคิดว่ามีเกียรติ บางทีต้องใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมง ไปถึงแล้วต้องนั่งรออีกนานกว่าจะได้กิน จึงรู้สึกหิว หิวแล้วหิวอีก ความหิวมากทำให้รู้สึกว่าอาหารอร่อย เป็นความอร่อยที่เกิดจากความหิว เป็นความอร่อยที่ต้องลงทุนนั่งรถไปไกล ใช้เวลานาน ใช้เงินมาก เพื่อให้ลิ้นได้รับความรู้สึกที่เรียกกันว่าอร่อย ซึ่งเป็นความรู้สึกเพียงระยะเวลาที่อาหารแตะที่ลิ้น เป็นเวลาเพียงไม่กี่นาที ไม่กี่วินาทีที่ถูกกลืนลงคอ ความอร่อยก็หมดไป ความอร่อยเป็นเพียงความรู้สึกพอใจ เป็นความรู้สึกว่าสบาย รู้สึกว่าเป็นสุข พระท่านเรียกว่าสุขเวทนา ความรู้สึกติดในรสของอาหารที่ลิ้นได้สัมผัส เป็นความโง่ เป็นความหลง พระท่านเรียกว่าโมหะ ความอยากกินอาหารที่ต้องปรุงแต่งให้เลิศรส อาหารที่มีราคาแพง หรืออยากกินอาหารในสถานที่หรูหราใหญ่โตโอ่โถง พระท่านเรียกว่าตัณหาหรือกิเลส การกินอาหารเพราะหิว จำเป็นต้องกินเพื่อหล่อเลี้ยงบำรุงร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อช่วยซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด เพื่อให้มีชีวิตอยู่เพื่อทำหน้าที่ การกินอาหารที่ถูกต้องคือเลือกกินอาหารที่ปลอดภัย มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินแต่พอดี และกินเพราะหิว หรือกินเมื่อหิว ไม่ใช่กินเพราะอยาก การกินเพราะอยากเป็นการกินตามความต้องการของกิเลส เป็นการตามใจกิเลส กินแล้วนำทุกข์นำปัญหาคือโรคมาให้ เช่นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับกระดูก โรคเกี่ยวกับไขมันในหลอดเลือด กินเพราะหิว เป็นความต้องการของร่างกาย กินเพราะอยากเป็นความต้องการของกิเลส เราต้องเลือกเอาเองว่าเราจะกินให้ร่างกาย หรือเราจะกินให้กิเลส กินตามความต้องการของกิเลสต้องใช้เงินมากและเสียสุขภาพ กินตามความต้องการของร่างกายไม่ใช้เงินมากและได้สุขภาพดี ลองถามตัวเองบ้างก็ได้ว่าที่กินกินอยู่ทุกวันนี้ กินเพื่ออยู่หรือกินเพื่อไป กินเพื่ออยู่คือกินเพื่อมีชีวิตอยู่ กินเพื่อไปคือกินเพื่อไปเข้าโรงพยาบาล หรือไปป่าช้าเร็วๆ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ธรรมเพื่อเธอเพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์